สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะ
ค่ะขอบคุณนะ
จ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่า
สวัสดีค่ะ
ครับ
จำนะคะ
ค่ะ
ไหนกระโดดให้ดูดิ
อ่า
อืม
จำกระโดดยัง
ฮะโดดแล้ว
จำกระโดดยัง
โอเค
อ่า
กระโดดแล้วเหรอ
อ่ะจำคุยกับพี่จีนเลยจ้า
ค่ะจะถามว่าพี่จีนไปทัวร์ภาคเหนือมาเป็นไงบ้างหนุกเปล่า
อืม
โอ้ยสนุกมากสนุกมากจริงเพราะว่าคือจินเองจินไม่เคยทัวร์ลักษณะนี้มาก่อนนี่เป็นครั้งแรกที่จินออกไปทัวร์คนเดียวหมายถึงว่าคนเดียวนี่หมายถึงว่า ออกไปรับผิดชอบงานของตัวเองคนเดียวเพราะว่าอย่างตอนวีเฟสนี่ก็จะไปกัน6คนมีพี่วิทย์มีออฟมีซีแนมีพี่น้ำตาลมีปออะไรเงี้ย
ครับ
หลังจากนั้นพอทำงานก็จะมี อะไรอะมีพัดกับเพชรคอยแบบอยู่ขนาบข้างโปรโมทด้วยกันแต่นี่คือไปเพราะงานของเราคนเดียวอะไรเงี้ย
คนเดียวเลย
ตื่นเต้นมากเพราะว่าเราก็เพิ่งรู้ว่าคนเหนือเนี่ยเป็นคนที่สนุกสนานกับการดูคอนเสิร์ตมากแต่ไม่แสดงออก
อืมคือยังไงฮะ
คือจินไปละที่ที่หนึ่งที่แบบประทับใจมากคือราชภัฏเชียงใหม่
อืม
โหคนแน่นสนามฟุตบอลแบบแน่นมากแล้วมองมาทางเราคนเดียวมองแล้วแบบนิ่งกันอยู่เงี้ยแล้วเราร้องเปิดเพลงไปเพลงแรกเรารู้สึกจะร้องเพลงให้ใครมารักหน่อยของพี่ตุ้ยโอ้โหเพลงมันมากกระหน่ำยืนกันอยู่เงี้ย แล้วเราก็
ตกใจไหมแบบว่า
แล้วบอกเอ๊ะ เดี๋ยวตรงนี้มีใครอยู่หรือเปล่าเนี่ยเราก็ถามว่าเอ๊ะนี่ถ้าเกิดเต้นแล้ว อาจารย์เขาจะหักจิตวิสัยหรือเปล่า
เออ
ปรากฏว่าคือเราพูดอะไรเนี่ยเขาขำกันหมดทั้งสนามฟุตบอลเลยนะ
ครับ
คือเหมือนกับเขาเป็นพวกแบบไม่แสดงออกจริงๆอะแต่เขาสนุกแล้ว
รักสงบเนี่ย
แดดมันก็ร้อนคือมานั่งนึกจริงๆตรงนั้นแดดมันร้อนมากเพราะวันนั้นเราเล่นกันเร็วค่ะเล่นประมาณบ่ายสามแดดเปรี้ยงแรงมาก
ครับ
แต่เขาไม่เดินออกไปไหนเลยอะเขายืนดูอยู่อย่างนั้นอะทั้งๆที่มันก็ไม่ได้มีรั้วกั้นอะไรนะแต่เขาก็ยืนดูอยู่อย่างนั้นอะ ถึงแม้เขาจะไม่เต้นนะเขาไม่เต้นนะแต่เขายืนดูอย่างเงี้ย
อ๋อ ครับ
แล้วพอเราพูดอะไรไปเขาก็ขำพอเราทำอะไรนิดนึงเขาก็จะกรี๊ดหรืออะไรเงี้ย
ครับ อืม
แล้วแบบมันก็เลยกลายเป็นอีกภาพหนึ่งที่มันแปลกดีนะสนุกดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอมาเชียงรายก็เหมือนกันเลย
ครับ
เต็ม
จำ
เอาจำหายไปแล้ว
<laughs> จำอยู่
จำยังอยู่หรือเปล่าจำยังอยู่หรือเปล่า
จำไม่อยู่เปล่า
ค่ะ
จำเป็นคนเหนือปะเนี่ย
เปล่า
เหนือกรุงเทพมาสิ
อืม <laughs> มีอะไรถามพี่จีนอีกไหมครับ
วันนี้ไปเรียนไหมเนี่ย
ไปไปไป
อื
อืม
อ๋อแล้วพรุ่งนี้ไปเรียนเปล่า
ม
พรุ่งนี้หยุดอาจารย์ไม่
อ่า
อ้าวทำไมอยู่แต่โดดเหรอ
สอน
โดดไปพิษณุโลกเหรอ
ว่าไปเอาของ
อะไรนะ
อาจารย์ไม่สอน
อาจารย์ไม่สอน
อ๋อนี่ว่าจะโดดไป
มีอย่างนี้ด้วย
อาจารย์โรงเรียนอะไร
พิษณุโลก
อาจารย์เออ
อาจารย์โรงเรียนอะไรเนี่ย
อาจารย์โดด เดี๋ยวจะฟ้องแม่แน่
อะไร
โดดเรียนฟ้องแม่แน่
อ่า
อ๋อ
โอเค
พี่จีนแล้วเดี๋ยวมีไปทัวร์ภาคไหนอีกเปล่าวะถูกปะ
ว่า
เห็นพัชชาบอกโหตอนนี้พัชชาเขาเหมือนเป็นรุ่นพี่ในการนำทัวร์คอนเสิร์ต รู้สึกว่าเหมือนพี่พัชชาบอกจะมีไปภาคใต้มั้ง
โอ้โห
เออ รู้สึกนะแต่ว่าพี่ก็ยังไม่รู้ว่าจะต้องไปที่ไหนบ้างเดี๋ยว
อ๋อ
ครับ
ต้องถามพัชชา
โอเค
โอ้พัชชาก็เป็น
<laughs> งงเลยเออ
อ๋อ นี่พัด แม่พัชชา
เอาแม่ชาโอเค
โอ้มีคนบอกให้ถามแม่พัชชาอีกทีนึงเออเนี่ยเดี๋ยวต้องถามดูเพลงพัดบอกว่าจะมีไปหัวหินไปอะไรด้วยอย่างเงี้ย
อืม
ครับ
อืม
นะ
ต้องรอดู
โอเคขอบคุณนะคะจ
โอเคครับ
อ๋อค่ะพี่จีรักษาสุขภาพด้วยนะ
ขอบคุณครับ
จ้ะเช่นกัน
ไม่ ไม่ตี
ไปนะ
ไม่ไม่ตี
ำไม่ตี
ไม่ตี
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
ไมตรี
สวัสดีค่
ะ
สวัสดีค่ะ
ะ
ค่ะ
อ่ะคุยกับพี่จีนเลย
วันนี้จะถามอะไรคะ
อ๋อจะถามว่าพี่จีนเป็นคนจังหวัดอะไรคะ
เป็นคนจังหวัดนนทบุรีค่ะ
อืม
อืม
เหรอคะแล้วตอนมัธยมเรียนที่ไหนคะ
แต่ ตอนมัธยมเรียนสองที่อะถ้าสมมติว่าตั้งแต่อนุบาลจนถึงมัธยมสามเนี่ยเรียนที่ราชินีบนค่ะ
อื
แต่พอตั้งแต่ม
อ๋อ
ม
.4 จนจบม .6 เนี่ยเรียนที่โรงเรียนเบญจมราชานุสรณ์
อื
อ๋อ
ม
เบญจมา
อืม
อ่ะอ๋อเบญจมา
อ๋อเป็นใช่ไหม
มีหัวเราะมีหัวเราะด้วย
เคยเจอกันเหรอหรืออย่างไร
ยังไง
อะไรคะ
เคยเจอกันหรือเปล่า
ไม่คือว่าเคยจะไปสมัครสอบเข้าอยู่ไง
อ๋อเบญจมาราชานุสรณ์นะไม่ใช่เบญจมาอื่นนะมีหลายเบญจมา
ค่ะที่นนท์นะคะ
เออดีนะคะแนะนำว่าให้เข้าชมรมประสานเสียงหรือชมรมดนตรี
ไม่แต่ตอนนี้อยู่เชียงใหม่แล้วค่ะ
อ๋อ
เอา
อ๋อ
โถเอ้ย
คือว่ามาอยู่เชียงใหม่แล้วไม่ได้
ถามทำไม
นี่ชื่ออะไรคะไมตรีเหรอ
อยู่
อืม
ค่ะ
ชื่อไมตรีเหรออ้าวอย่างนี้ทำไมเราไม่เจอกันล่ะแสดงว่าไม่ได้มาเที่ยวอะดิ
ค่ะ
อ้าวมีตัดพ้อผ่านทีวี
ก็ คือมาอยู่นี่
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นเดี๋ยวเครียด
<laughs> แล้วมหาลัยอะค่ะพี่จีน
มหาลัยเรียนที่มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตค่ะเรียนแถวบ้านเลยเพราะว่าขนาดเรียนแถวบ้านก็ยังโอกาสจะไปเรียนก็ยังน้อยมาก เพราะมันมีช่วงที่เวลาอะไรเงี้ย
ใช่
เพราะเขาแต่เขาจบเกียรตินิยมนะ
โอ้โห
ขนาดเขาบอกว่าเขาเรียนเออ
ไม่มีเวลานะ เกียรตินิยม
โอเคนะคะไมตรี
โอเคครับ
ค่ะ
ครับ
จ้ะ
พี่จีน
จ๋า
กลับบ้านดีๆนะคะ
อ
อ๋
ื
ได้ค่ะเดี๋ยว
อ
ม
จะบอกพี่รถตู้ให้
พรุ่งนี้ค่ะบ๊ายบายค่ะ
<laughs> ขับกลับดีๆ ได้ขอบคุณนะ
อ่า เมื่อกี้เขาทวงมา
อืม
ว่าขอให้ฟังสดๆเราก็อยากฟัง
อยากฟัง ร้องสดๆอยากฟังเหมือนกันครับ
เพราะเป็นคนชอบฟังจีนร้องสดมาก
ใช่แล้วเสียงเขา โหไม่ต้องพูดถึง
แต่จะไม่ชอบดูหน้าสดๆนะจะชอบฟังเสียงสด
ไม่ใช่
เออ
บอกว่ามันเป็น AF รุ่นแรกนะที่เราไปดูเพราะมันเป็นรุ่นแรกอยู่แล้ว
<laughs> เอ๊ะ
เพราะมันเป็นของใหม่สำหรับตอนนั้นใช่ไหมอ๋อ
ไม่ใช่ อ่ะ
ได้ค่ะเดี๋ยวนะ
เสียงจีนจะแหบนิดนึง
อ่า
เสียงคอ
อย่ามัวแต่คิดไปอย่างนั้นจะเป็นอย่างนั้นและดีมาเคยได้รักและมีกันไว้ห่วงใยความคิดถึงมันช่างยิ่งใหญ่เหมือนโลกใบเล็กลง ก็เธอน่ะรู้หรือยังจะถามหรือยังจะถามไปไหนก็ได้รับมาจากเธอจะเก็บเอาไว้ตลอดไปโลกนี้หมุนไปสักเท่าไรฉันรักเธอของฉันอย่างเดิม
อืม
ได้
อืมเห็นไหมวันนี้ปิดท้ายด้วยเพลงสดๆนี่มัน
นะ
แจ่มจริงๆอ่ะ
สุดยอดเสียงเขายังเจ๋งเหมือนเดิม
ฮ่าฮ่าขอบคุณนะคะ
วันนี้ขอบคุณจีนมากที่
ก่อนไปฝากอะไรไหมครับ
ก็
เอาเลยเอาเลย
แหม5 ปีแล้ว
ครับ
ก็ ลองดูแล้วกันค่ะว่ากับลุคใหม่แล้วก็อะไรใหม่ๆของจีนเนี่ยหรือประสบการณ์ที่จีน
ครับ
สั่งสมมา มันจะทำให้ทุกคนพอใจแค่ไหนเพลงมันฟังง่ายขึ้นสบายขึ้นแต่มันก็มีอะไรอยู่ในตัวอยากให้ฟังกันดีๆแล้วก็ลองฟังดูค่ะแล้วจะอารมณ์ดี
ครับ ครับ อืม
แล้วจะได้ความสบายใจกลับไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วก็รวมถึงผลงานของน้องๆทุกคนก็คือจริงก็ไม่รู้ว่าจีนจะได้ต่อสัญญาหรืออะไรหรือเปล่าแต่จริงก็ต้องขอบคุณแล้วก็ขอให้ติดตามผลงานของน้องๆจนถึงไม่ว่าจะเป็น
ครับ
AF กี่รุ่นลูกรุ่นหลานอะไรเงี้ย
ครับ
ก็ต้องขอบคุณแล้วก็ขอให้ติดตามกันต่อไปด้วยนะคะ
โอเค
เป็นรุ่นพี่ที่น่ารักมากเขินจัง
ถูกต้องไม่คือจัง
ค่ะเดี๋ยววันนี้ต้องขอบคุณจีนก่อนขอบคุณนะคะ
ใช่ครับขอบคุณครับ ครับ
อยากให้มีอัลบั้มเร็วๆเราจะได้กลับมาพูดคุยกันอีกนะ
อืม อ๋อได้เจอกันนะ
เขาอยากให้มีอัลบั้มกันเร็วๆค่ะ <laughs>
โอเคครับ วันนี้พักไปกันสักครู่ครับ
ค่ะ
ได้ค่ะ